สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องเกษตรบ้านนอกนะครับผม วันนี้ผมจะมาอัปเดตแมลง จิ้งหรีดทองดำทองแดงอายุ1สัปดาห์นะครับ หลังจากที่ผมได้เคลียร์พวก ขุยมะพร้าวพวกฝอย ต้นกล้วยที่ผมเอาใส่ออกแล้วผมก็ให้นะครับ จะเป็นระบบน้ำระบบถาดอาหารแบบนี้นะครับ น้ำก็จะเป็นการซึมมาของผ้านะครับผม ไท่ท่อ PVC ทำนะครับ ตอนนี้ก็เป็นระบบถาดอาหารก็มี4ถาดนะครับ ผมใส่ไป4ถาด อายุ1สัปดาห์อันนี้แมลงก็เริ่มกิน อาหารเสริมนะครับ พวกใบมันใบแมงลักใบดอกรักนะครับผม ใบดอกรักนี่เป็นอะไรที่แมลงชอบมากครับแล้วก็มาล้างทำความสะอาด แล้วก็มาวางไว้แมลงก็เกาะกินเต็มนะครับใบดอกรัก นี่คือแมลงอายุ1สัปดาห์หลังจากฟักออกมานะครับผม อันนี้ผมก็จะให้ดูนะครับ ตัวก็ กำลังดีนะครับ ไม่แน่นมากไม่ห่างมาก นี่ครับผม นี่ระบบน้ำผมก็ให้แบบนี้ครับ นี่เป็นถาดอาหารนะครับ ผมก็จะให้นี้ นี่ครับแมลงก็ขึ้นมากินนะครับ เกาะกินน้ำ แมลงก็จะอยู่แค่สุดขอบของกล่อง ที่เทปที่ผมแปะไว้นะครับผม นี่ครับใบมันนะครับ แต่เขาบอกว่าใบมันนี่ห้ามให้กินเยอะนะครับผม นานๆกินครั้งได้ส่วนมากก็ผมก็จะให้ใบรักนะครับผม ใบของต้นโป่งนะครับผมนะครับแมลงก็ขึ้นมากินนะครับ ตัวก็ กัดกินแล้วนะครับผมก็เริ่มให้ นี่ครับแมลงอายุ1สัปดาห์ก็ตัวก็ ตอนนี้ก็ลงมากินอาหารที่ข้างล่างอยู่ก็เลยไม่เกาะข้างหลังมากนะครับผม นี่นะครับผม นี่ครับกินใบไม้กิน น้ำผมก็จะถ่ายและ ส่วน ใส่ผ้าผมก็จะออกมาทำความสะอาดได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาอีก1สัปดาห์ผมจะมาอัปเดตอีกนะครับผมว่าแมลงอายุ2สัปดาห์จะตัวขนาดไหนนะ พัฒนาการการกินอาหารกินอย่างไรตัวโตอย่างไร นี่ครับอันนี้ผมก็ให้ดูนะครับขึ้นมากินอาหาร อากาศไม่ร้อนมากนะครับก็อากาศก็กำลังดีเมื่อคืนฝนตกลงมานะครับผมแมลงก็ นี่ครับเดี๋ยวผมจะให้ไปดูถาดฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวค่อยๆดูไปนะครับ ผมจะให้ไปดู2ถาดด้านนี้ครับนี่ครับตัวเยอะมากนะครับผมนี่ครับ ตัวขึ้นมาค่อยกินอาหารกินน้ำกัน ครับก็ยังไงก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องเกษตรบ้านนอกไปด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ